สมดังปรารถนา สาวจ้างละครรำแก้บน ท้าวเวสสุวรรณวัดสนามชัย หลังบนบานเรื่องงานได้ดังใจ แถมได้เลขเด็ดงวดนี้ กลับไปเสี่ยงโชค 1 กันยายน 2567 วันที่ 23 สิงหาคม 2567 ที่บริเวณวัดสนามชัย ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง พบนางสาวธัญญาพร้อมครอบครัว ได้เดินทางมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ หลังจากบนบานเรื่องงานได้ดังใจสมปรารถนา จึงได้เดินทางมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ ทั้งนี้ได้จ้างละครรำมาทำการรำถวายแก้บนท้าวเวสสุวรรณ พร้อมนำหมากพลู ดอกกุหลาบ 100 ดอก น้ำแดง 100 ขวด และไม่พลาดล้วงไหเสี่ยงดวง ได้หมายเลข 830 กลับไปเสี่ยงดวงอีกด้วย สำหรับท้าวเวสสุวรรณ วัดสนามชัย สร้างเป็นรูปปูนปั้นขนาดใหญ่ มีความสูง 9 ศอก ประดับติดกระจกโดยรอบองค์อย่างสวยงาม และยังมีบริวารยักษ์อีก 4 ตน ยืนอยู่รายล้อมท้าวเวสสุวรรณ ชาวบ้านทั่วสารทิศต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภ โดยนำดอกกุหลาบแดง ดอกไม้ธูปเทียน มากราบไหว้ขอพร และจุดธูป จุดประทัดเสี่ยงโชคกันอย่างต่อเนื่อง